รู้ว่ามีสปรินต์น่ะ ไงต่อดีเพื่อน เอาเลย เอาเลย เอาเลย
And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, take that risk? 'Cause we're only getting older.
ตื้อดึง ตื้อดึง รู้ว่ามีสปรินต์น่ะ ไงต่อดีเพื่อน เอาเลย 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 เป็นไง เขาสูตรนี้ทุกคนเอาไปใช้กันนะ สูตรนี้นะครับ เหมาะสำหรับตัว อย่างคุณป้ามากๆ วางกับดักครับ ทำไมจุ๊กเก่งเหรอ จุ๊กเก่งเหรอเพื่อน จุ๊กเก่งเหรอ นึกว่าจุ๊กเก่ง เห็นมาจุ๊กปะโถเอ้ย ตื้อดึง ตื้อดึง เอากับเขาสิ เอากับเขาสิ วงคำเหลา เก็บสปินมันเก็บสปิน จะเรียกว่าช่ำก็ได้นะตัวนี้ แต่สักพักก็ต้องล้มนะครับ สปินมาอีก โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย 2 perk 2 perk <laughs> ที่เราสร้างมาตั้งนาน ตายด้วยน้ำมือใครวะเนี่ย อย่าให้รู้นะว่าใครมันไปปลดอ่ะ มีไหม มีว่ะ ใช้หมดกันทุกคน ทุกคน หมดยัง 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 แต่ละคน วิ่งไล่จับกันเลยทีเดียว ตื้อดึง สนุกจังเลยเล่นคุณยาย ไม่เคยเล่นคุณยายแล้วสนุกแบบนี้มาก่อน จริงๆนะ ไปเถอะนี่ อ้าว ใครมันมา เฮ้ย มีแทงหลังอีกแล้ว โอ้ my god เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เหยื่อ เหยื่อของเรา บักดาวเดือน บักดาวเดือน โดนแล้ว เอ้ย รีบปั่นกันไปไหน พลาดแล้ว พลาดแล้ววิ่งอย่างไว <laughs> เจอสปรินต์ขั้น3ไม่ได้ <laughs> โดน อยู่ไหนเนาะ ตายแถวนี้นี่นะ ไปอยู่ไหนกันเนาะ เราจะหาได้ยังไงทุกคน เฮ้ย อยู่แถวนี้หนึ่งคน นี่ไง อยู่ไหนจ๊ะ โอ้โห มายันนี่ คานมาไกลๆเนาะ คานมาไกลๆเนาะ ไป ทำไมมันแบบสนุกจังเลย เล่นคุณยายแผ่นเนี้ย เล่นคุณยายแผ่นนี้มันสนุกจังเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนลองไปเล่นดิ สนุกจริงๆนะ
And I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.